สวัสดีครับพบกับ ซีรีส์การสะสมนะครับธนบัตรที่ระลึกนะครับในวันนี้ ก็อยากที่จะมาพูดคุยกันนะครับในธนบัตร ที่ระลึกนะครับแบบ ที่12นะครับแบบที่12มูลค่า10บาท ธนบัตรนะครับ ธนบัตร ที่มีจุดมุ่งหมายแบบที่12เนี่ยมีจุดมุ่งหมายเพื่อเผยแพร่นะครับพระเกียรติคุณของ สมเด็จพระบูรพมหากษัตริย์ธิราชเจ้าที่ได้รับการถวาย พระราช สมัญญาภิไธยนะครับมหาราชจึงได้เชิญพระบรมราชานุสาวรีย์นะครับของพระมหากษัตริย์นะครับที่ได้รับการเทิดพระเกียรติดังกล่าวมาเป็นประธานด้านหลังของธนบัตรนะครับ แบบที่2เนี่ยจะมีทั้งหมด3ชนิดราคาได้แก่10บาท20บาทและ100บาทนะครับ เรามาเริ่มกันที่10บาทก่อนนะครับ10บาทในซีรีส์นี้นะครับ สำหรับ10บาทนะครับด้านหน้าเราจะเห็นได้ว่าด้านหน้า เป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเครื่องแบบจอมทัพ ภาพประธานด้านหลังนะครับเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์นะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวณลานพระราชวังดุสิตนะครับธนบัตรนี้นะครับขนาดก็คือ 6.90 นะครับคูณ 13.20 เซนติเมตรนะครับลง วันที่ประกาศออกใช้งานนะครับลงวันที่ 5 กันยายน 2523 นะครับวันที่ประกาศออกใช้นะครับวันออกใช้โทษทีวันออกใช้นะครับ ลงวันที่นะครับ20 กันยายนนะครับ 2523 นะครับ ถือว่าเป็น เรียกว่าเป็นหนึ่งในธนบัตรที่ตอนเมื่อ สัก 5 ปีก่อนเนี่ยเราก็ ยังเห็นกันอยู่นะครับเป็นธนบัตรที่บางคนถ้าเกิดในรุ่น Gen Y นะ Gen Y ใน Gen Y ตอนกลางๆนะครับก็จะมี ให้ใช้งานกันอยู่นะครับมีให้เราไว้จับจ่ายใช้สอยเพราะนั้นเนี่ยคือธนบัตรชนิด10บาท รุ่นแบบที่2เนี่ย ผมถือว่าผม เกิดทันนะครับเกิดทันในยุคที่เรียกว่าใช้จ่ายกันเป็นธนบัตรหลักเลยเป็นธนบัตรที่ ใช้ในการจับจ่ายใช้สอยนะครับแต่ณปัจจุบันก็เริ่มไม่มีแล้วนะปัจจุบันเนี่ยจะมี แบบล่าสุดคือแบบที่16แล้วนะครับ อันที่เรากล่าวกันถึงเนี่ยคือแบบที่12นะครับถือว่าผ่านมา5แบบแล้วนะ เพราะนั้นเริ่มจะหายแล้วนะครับยังพอสามารถที่จะหาเก็บสะสมได้นะครับตามร้านที่เขาจัดจำหน่ายนะครับธนบัตร นะฮะสะสมหรือธนบัตรหายากให้กับนักสะสมนะครับยังพอมีอยู่นะและ ราคาเนี่ยก็น่าจะไม่แพงเท่าไหร่นะครับเพราะว่ายังถือว่า อยู่ในยุคที่ เรียกว่าอยู่ในยุคที่ไม่ นานนักนะครับไม่นานนักเพิ่งประมาณ อันนี้23นะครับประมาณ20กว่า25ปี26ปีนะครับประมาณนั้น นะก็ถือว่ายัง อยู่ในยุคที่ใช้ ยังพอเห็นได้อยู่นะครับ นะถ้าใคร เรียกว่ามีนะครับก็เก็บไว้นะครับเพราะว่าภายภาคหน้าเนี่ยก็จะ หายไปตามกาลเวลาแล้วนะ ธนบัตรรุ่นนี้ มีออกมาเป็นธนบัตรที่ระลึกอีกแบบหนึ่งนะครับคือเนื่องในวาระครบรอบ120ปีกระทรวงการคลังเดี๋ยวเราจะมาพูดกันในคลิป ต่อๆไปนะ ซึ่งก็จะมีออกมาแล้วแบบนี้เลยนะครับแต่จะมีด้านล่างนะครับด้านล่างจะมีเขียนอยู่ว่า ครบรอบ120ปีนะครับกระทรวงการคลังประมาณนี้ นะครับ คือการสะสมธนบัตรเนี่ยนะครับอย่างที่ผม มักจะบอกเกือบทุกคลิปว่าการสะสมพวกนี้ของสะสมพวกนี้มันเป็นเรื่องของคุณค่าของทางจิตใจนะเป็นเรื่องของ กาลเวลาและประวัติศาสตร์อย่างหนึ่งนะครับเวลาเราสะสมเอาไว้และเราเก็บ บางคนอาจจะมองเป็นศิลปะแบบหนึ่งนะครับเรื่องการออกแบบในยุคในสมัยนะครับแต่ละสมัยซึ่งจะแตกต่างกันออกไปนะครับรวมถึง ลวดลายนะครับหรือการดีไซน์ที่ทำให้ปลอมแปลงยากขึ้นนะครับ ตามเทคโนโลยีที่เจริญก้าวหน้าขึ้นไปก็จะมี ลวดลายที่สวยขึ้นด้วยแล้วก็มีลายน้ำลายอะไรที่ซ่อนอยู่ในนั้นทำให้มีการปลอมแปลงได้ยากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคนที่ คิดไม่ดีที่จะไปปลอมแปลงธนบัตรนั้น นะก็จะยากยิ่งขึ้นเพราะนั้น คนที่เป็นนักสะสมเนี่ยก็จะมักจะชอบ คือต้องแบ่งก่อนนะครับว่า บางคนเป็นนักสะสมบางคนเป็นนักลงทุนลงทุนยังไงบางคนก็เก็บ พวกเนี้ยนะครับเก็บธนบัตรพวกนี้อย่างดีเลยเพื่อเอาไว้ลงทุนในภายภาคหน้าในอนาคตอะไรประมาณนี้นะครับอย่างที่เห็นกันอยู่มีการซื้อขายนะเป็นตั้งเป็นล้านนะครับธนบัตร เก่าธนบัตรหายากนะครับแล้วก็ซื้อขายเป็นกำไรเป็นกอบเป็นกำเพราะว่า ธนบัตรพวกนี้นะครับมีคุณค่า นะครับผ่านกาลเวลานะครับมีคุณค่าน่าจดจำและเป็น มีหนึ่งเดียวธนบัตรใบหนึ่งมีตัวเลขไม่ซ้ำกับใบอื่นเพราะนั้นมีหนึ่งเดียวนะครับใน รุ่นนั้นๆและยิ่งเป็นธนบัตรที่ มีเรียกว่า เป็นธนบัตรที่มี ตัวเลขนะครับมีตัวเลขที่ สวยนะสวยตามความเชื่อก็ดีสวยตามแบบที่คนนิยมก็ดีนะครับก็จะยิ่งทำให้ราคาของธนบัตรนั้นมีมูลค่าสูงยิ่งขึ้น ธนบัตรเนี่ยเมื่อก่อนก็ไม่มีราคาตายตัวหรอกนะครับว่า คือไม่มีราคากลางเมื่อก่อนเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้ก็จะมีการจัดทำราคากลางจาก ผู้ที่เกี่ยวข้องบ้างนะครับเพื่อตีราคาประมาณการนะแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยเวลาเขาขายกันเนี่ยเขาก็ ขายกันในเรื่องของความหายากของสะสมยิ่งหายากก็ยิ่งแพงนะครับ ถ้าหาง่ายๆก็ราคาจะถูกลงนะเป็นธนบัตรแบบ คล้ายๆกันเลย แต่ก็จะ มีคนละลายอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากที่จะมาเป็นนักสะสมนะครับไม่ว่า คุณจะเป็นใครก็ตามก็ลองเริ่มสะสมดูนะครับ คือถ้าเป็นนักสะสมเราอาจจะไม่ต้องสะสมมากนะไม่ต้องสะสมแบบเดียวกันจำนวนมากๆเราอาจจะสะสมอย่างละใบนะครับเอาไว้เก็บไว้ดูเอาไว้เก็บไว้เล่าเรื่องนะครับให้กับเพื่อนๆฟังให้กับ คนที่สนใจฟังนะครับเปิดดูแล้วมัน คือเวลาผมเปิดดูแต่ละหน้าเนี่ยก็จะเห็นถึงความงาม ของแต่ละธนบัตรแต่ละใบนะครับเห็นถึงศิลปะถึงวิวัฒนาการของเทคโนโลยีที่สร้างธนบัตรเหล่านี้ขึ้นมานะครับ แล้วคือส่วน ของผมเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่เก็บเอาไว้เพื่อ ลงทุนคือไม่ได้เก็บไว้ขายนะจะเก็บไว้สะสมเป็นหลักนะครับ แต่ผมก็จะเห็นว่า ในวงการเนี่ยคนที่ เขาเป็นนักลงทุนจริงๆเนี่ยเขาเก็บมาปุ๊บแล้ว รอเวลาสักพักหนึ่งแล้วก็ขายได้กำไรก็มีเยอะนะครับมีขายได้เป็นกอบเป็นกำได้เยอะเลยเพราะว่า พวกนี้เป็นเรื่องของความชอบความสะสมความ ของนักสะสมนะเพราะนั้นราคามันก็จะเนี่ยแหละ ไม่มีราคากลางที่เป็น รูปแบบตายตัวแบบว่าไม่ขึ้นไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยครับ ราคาก็จะเป็นในเรื่องความชอบนะ อาจจะมีเอาไปมูลด้วยนะตามเฟซตาม ตาม Facebook นะครับก็จะมีการประมูลกันนะถึงธนบัตรพวกนี้เพราะว่าอย่างที่บอกไว้นะครับ ธนบัตรเนี่ยมีใบเดียวนะครับใบนั้นใบเดียวในโลกที่เป็นเลขนั้นเลข นั้นลายเซ็นนั้นนะครับเพราะนั้นไม่มีใบอื่นอีกเพราะนั้น เนื่องจากเป็นใบเดียวมูลค่า ก็จะ สูง นะครับคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการนักสะสมก็อาจจะมองว่ามันก็ราคา10บาทนะราคาตามมูลค่าหน้าธนบัตร นะแต่ในราคาจริงเนี่ยมันค่อนข้างสูงเหมือนกัน นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับอันนี้ก็ขอขอบคุณข้อมูลนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยเว็บไซต์ www.bot.or.th นะครับใครสนใจข้อมูลด้านธนบัตรแบบเจาะละเอียดลึกนะครับลองไป เข้าเว็บไซต์ www.bot.or.th ดูนะครับ เพื่อจะได้เรียนรู้กันนะครับเนื่องจากธนบัตรมันน่าสนใจนะแล้วก็ธนบัตรเนี่ยน่าเรียนรู้น่าแสวงหาก็ลองไปดูกัน ใครที่ชื่นชอบช้อปปิ้งอยากจะช้อปปิ้งธนบัตรนะครับลองไป ที่ร้านที่จัดจำหน่ายดูหรือลองเข้าเว็บไซต์ดู ก็มีหลายเว็บไซต์นะครับให้เลือกดู นะแต่ก็ คือถ้าแนะนำเนี่ยก็อยากให้ไปหน้าร้านที่เป็นหลักเป็นแหล่งหน่อยนะยิ่งถ้ามีใบ cer มีอะไรที่ คือดูและน่าเชื่อถือก็จะได้ ของจริงบางทีเราไม่รู้ว่าธนบัตรนั้นนะของปลอมหรือเปล่านะมีการปลอมแปลงหรือเปล่า อะไรอย่างนี้นะครับถ้า ไปดูหน้าร้านนะครับไปเห็นกับตา ก็จะดีกว่าดูทาง Facebook แต่ก็ Facebook ก็มีนะก็มีเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือดูอยู่ก็ลองดูนะครับโอเคขอขอบคุณด้วยนะครับ ขอขอบคุณสำหรับ คลิปนี้นะครับที่ใครเข้ามาฟังด้วยคลิปหน้าก็จะเป็น แบบไหนอีกก็เดี๋ยวจะมาพูดกัน นะครับ